ผมเชื่อว่าทุกคนยังร้องไม่ได้หรอกนะครับ
ฉันยอมแล้วยอมให้เธออีก แต่ก็เสียใจกลับมา ยิ่งยอมให้เธอยิ่งมีแต่น้ำตา เชื่อในทุกครั้งที่เธอบอกว่าเธอกับเขามีปัญหา ขอทางสักทางให้เธอได้ย้อนมา วันนี้จะจบกับเขา จริงๆ แต่เขาแล้วจริงๆ ขอให้ฉันอภัยทุกสิ่งที่วันนั้นเธอเคยฝากไว้ หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกให้ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าเอาฉันเป็นคนที่คั่นเวลา อย่าประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดินกลับไป
ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง
ฉันยอมรับใจฉันมันอ่อน แต่ก็พร้อมยอมเสมอ เพราะใจทั้งใจฉันมันยังรักเธอ วันไหนจะจบกับเขา จริงๆ ตัดเขาได้จริงๆ ฉันก็พร้อมอภัยทุกสิ่งแต่อย่าทำอย่างนี้ได้ไหม หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกให้ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าเอาฉันเป็นคนที่คั่นเวลา อย่าประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายเดินกลับไป
เราเห็นหลายๆคนที่อยู่ข้างบนนะครับ ชั้นสองครับ ชั้นสองใครคิดว่าเป็นวัยรุ่นบ้างครับ ขอบคุณมากครับ ชั้นสามก็มีนะ อีกสักรอบแล้วกัน
หยุดเล่นอะไรแบบนี้สักที อย่าโทรมาหลอกให้ฉันมีความหวัง ถ้าไม่พร้อมจะกลับมาอย่าเล่นอะไรกับความรู้สึก อย่าเอาฉันเป็นคนที่คั่นเวลา อ อยากประชดเขาด้วยการโทรกลับมา และสุดท้ายก็เดิน อยากประชดเขาด้วยการโทรกลับมา ถ้าไม่คิดที่จะเปลี่ยนใจ
ขอบคุณมากครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีความรู้สึกแบบนี้บ้างเนาะ นะฮะมีไหมใครเคยเจอบ้างครับ เคยเจอไหมครับ อาจจะเคยเจอนะ แต่อาจจะจำไม่ได้แล้วนะครับ นะเคยเจอไหม เคยเจอไหมครับไม่เคยเจอเลยเหรอ ผมไม่อยากจำเออจริงๆแล้วมันเป็นความรักที่ผิดหวังนะ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการที่เราเป็นของเล่นนะฮะหรือว่าเป็นคนที่ถูกใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะคอยที่จะกลั่นแกล้งเรานะครับปั่นหัวเราตลอดเวลานะครับบอกว่าจะกลับมาสุดท้ายก็กลับไปนะครับอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจอย่างยิ่งนะครับเศร้าใจอย่างยิ่งน่าเศร้าใจอย่างยิ่งโอ้ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ เราควรจะต้องรีบเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อรักษาจิตใจตัวเองเอาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาฟังเพลงสบายๆนะครับบ้างดีกว่าอีกหนึ่งเพลงครับที่วันนี้ต้องบอกว่า ตอนแรกเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อยมั่นใจหรอกนะครับว่าเราจะสามารถร้องได้คนเดียวนะครับเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องหลายคน นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมเชื่อว่า หลายๆคนน่าจะชอบนะครับโดยเฉพาะคนที่เคยมีความรักมาก่อนนะครับมันต้องเคยมีแหละประสบการณ์ที่รักใครสักคนหนึ่งแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับเดินไปเจอกันอุ้ยโหใช่เลยนะครับ รู้รู้เจอบ่อยมากครับเดินตามห้างเดินตาม Terminal นี่มาบ่อยนะนะครับมาปุ๊บโอ้โห มันใช่ไปนะครับคนไหนครับ จริงเหรอฮะหัวเราะต้นเหรอครับ อ๋อ ถือว่าต้นไม่อยู่แป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะใครที่เคยมีความรู้สึกแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยจะตอบโจทย์ความรักแบบนั้นได้ครับมาเพลงนี้ชื่อว่ากระทันหันจะ